กราบสบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทย หรือว่าสิอยู่ต่างประเทศพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเนาะ ทุกๆท่านเข้าสู่ช่องบ่าวเวียงไช ใจเกินร้อยคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ก็เพิ่มเติมก็อยู่ทางบ้านทางเฮือนเนาะ มื้อนี้เนาะ ก็มีเรื่องออกมาเว้าแหน่น้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เว้าแหน่น้อยหนึ่งเนาะ ในกรณีที่ว่า FC เพิ่นส่งคลิปเนาะ ส่งคลิปเรื่องอัน ว่าสิเป็นทั้งอันสาวลาวต้มบ่าวไทย ว่าสิเป็นทั้งเรื่องที่ว่าอันคลิปเสียง ทั้งที่ว่าเรื่องสายบุญนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปเสียงที่ว่าเพิ่นว่าคนลาวนี่หลอกเอาเงินคนไทย เว้าว่าคนไทยนี่หน้าโง่แนวนั้นแนวนี้นะพี่น้องเอ้ย ในกรณีนี้กะ มันกะบ่แม่นว่าที่ว่าเนาะ ตามนี้ตามแนวคิดของบ่าวเวียงเนาะ อันนี้ก็มันบ่แม่นที่ว่าผู้นั้นสิโง่หรือผู้นี้บ่โง่ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเว้าเรื่องอันของสายบุญก่อนเนาะ ที่ว่ามีคลิปเสียงเนาะพี่น้อง คลิปเสียงที่ว่าเพิ่นเว้าว่าอันคนไทยโอนเงินมาให้ยูทูบเบอร์ลาวไปช่วย เป็นสะพานบุญเนาะ เป็นสะพานบุญให้ แต่ว่าคนไทยว่าคนไทยหน้าโง่จังซั่นจังซี่ ฝากเงินมาให้ หลังจากขี่รถจอกรถจักรจนกระทั่งว่าขี่รถใหญ่ เพิ่นว่าเนาะ ตัวนี้กะผู้เพิ่นช่วยนะพี่น้อง ผู้เพิ่นช่วยนะ เพิ่นบ่ได้คิดหยังพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นช่วยเพิ่นบ่ได้คิดหยัง เพิ่นเต็มใจช่วยจังซั่นจังซี่เนาะ บัดนี้แหละในกรณีที่ว่ามีคลิปเสียงนี่กะ อันนี้ก็อยากให้มุมมองออกเป็นสองด้านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เห็นเด้ เฮาบ่ได้เห็นคนที่ว่าออกมานั่งเว้าแนวนั้นแนวนี้เด้ มีแค่คลิปเสียงซื่อๆเว้าเนาะ เป็นคลิปเสียงเว้าซื่อๆ แล้วกะ มันกะสิเฮ็ดให้แบบว่าเฮาสิเชื่อโลดนี่ มันกะเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ฮู้ว่าคนไทยบ่เว้า คือคนลาวบ่เว้า บางเทื่อบางทีมันอาจสิมีคนที่ว่าบ่หวังดี แล้วก็สร้างคลิปขึ้นมาเนาะ สร้างคลิปขึ้นมาแล้วก็เว้าให้มันเป็นกระแสหั้นน่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้คนสองคนแบบว่า เฮ็ดให้อัน คนสองคนแตกแยกกันว่าซั่นซะเนาะ เฮ็ดให้บ่มีความเชื่อถือกันนะ เฮ็ดให้บ่เกิดความฮักแพงเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อยากฝากถึง FC หลายๆท่าน ผู้ว่านั่นก็ก่อนสิคิดอันหยังก็ให้คิดคักๆเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเชื่อหยังก็ให้คิดคักๆ เพราะว่าตามที่ว่าเฮาฮู้มาหรือว่าเฮาได้เฮ็ดไปนำมันสายบุญ หรือว่าสายบุญเฮาก็ทำไปอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ถ้าว่าทั้งมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่า บ่ว่าสิเป็นทางลาวหรือว่าทางไทย หรือว่าทางอยู่ทางต่างประเทศเนาะ ผู้ FC อยู่ทางต่างประเทศ หรือว่าคนลาวเฮาอยู่ทางต่างประเทศ เพิ่นอยากจะช่วยทางร้านสายบุญเนาะ ถ้าเพิ่นได้ว่าสิจุดประสงค์ของเพิ่นว่าเพิ่นให้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนี่ยเนาะพี่น้อง เพิ่นให้เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ หรือว่าสิเป็นซื้อข้าวปลาอาหารแห้งพี่น้องเอ้ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ แล้วก็เพิ่นสั่งเนาะ เพิ่นสั่งแล้วก็เฮาก็ต้องไปซื้อ ไปซื้อแล้วก็ต้องบอกเพิ่นว่าเฮาซื้อหยังซื้อหยัง บางเทื่อบางทีเพิ่นก็ระบุมาเลยพี่น้อง ระบุมาแบบละเอียดเลย ให้เฮาซื้อไปตามแบบนี้แบบนี้เด้อ ไปให้ผู้นั้นผู้นี้เนาะ อันนี้ก็บ่แม่นเนาะพี่น้อง คือบางคน บางมีอันยูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะ มันก็หลายหลายคลิป หลายๆคนนี่แหละ เพิ่นเฮ็ดออกมาเนาะพี่น้อง เอาคลิปเสียงตัวนั้นออกมาแล้วก็มาเว้า แล้วก็มาเปรียบเทียบ อันนี้พี่น้อง มาเปรียบเทียบอันที่ว่าซื้อของเนาะ ซื้อของในลาวนี่ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับซื้อของอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย ไปเปรียบเทียบกับซื้อของอยู่ไทยนี่ก็ อันนี้ก็สิว่าแพงหรือว่าถูกนี่ก็ แต่ของแต่ละหมู่บ้านหรือว่าแต่ละบ่อนนี่ อยู่ทางลาวเฮานี่มันขายบ่ได้ส่ำกันพี่น้องเอ้ย ขายบ่ส่ำกันเนาะ ว่าบางบ่อนนี่ก็ขายราคาหนึ่ง บางบ่อนก็ขายราคาหนึ่ง แบบสิ่งของอยู่ในลาวเฮานี่ ส่วนหลายนี่สิบ่ได้ค่อยติดป้ายคืออยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวอยู่ไทยนี่เพิ่นสิติดป้ายไว้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็มันบ่คือกัน ก็หลายคนน่ะ บางคนอาจสิคิดไปมุมมองหนึ่ง บางคนอาจสิคิดไปมุมมองหนึ่ง เออ เป็นหยังคืออันบ่ส่ำกันแนวนั้นแนวนี้ อันนี้ก็มันเป็น จั่งสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าว่าสิตั๋วขายนี่ก็บ่แม่นดอก เพราะว่าเพิ่นขายในราคานี้ บางเทื่อเพิ่นก็ฮับมาจากบ่อนเพิ่นซื้อ พอไปซื้อมาแล้วเพิ่นก็มาขายต่อ ราคามันก็อาจสิขึ้นเนาะ เพราะว่าถ้าอยู่ไทยนี่มันบ่อึดบ่อนซื้อ มันบ่อึดบ่อนขาย บ่ว่าสิเป็นสวนเป็นหยัง หรือว่านั่นกับหมากหมอกหมากไม้ มันก็สิหลายกว่าอยู่ทางลาวเฮาหลาย แต่ถ้าเจ้าสิขายแพงเกินหมู่นี่ก็บ่มีผู้ซื้อนำเจ้า เว้าง่ายๆซะ คือทางลาวเฮานี่มัน อึดบ่อนซื้อบ่อนขายหรือว่าเป็นตลาดน้อยแบบนี้ซะพี่น้อง มันก็สิ่งของมันก็สิอยาก ว่าแพงเกิน หน้าที่อะไรก็เกิน นั่นนี่ก็บ่มีดอกพี่น้องเนาะ บางเทื่อเพิ่นอาจสิเว้าเอา คำมาเว้าหรือว่านั่นพี่น้อง คือว่า สิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างอะ เนาะ หลายอย่างหั้นแหละพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่ของนำเข้ามาจากอันไอ้น้องทางฝั่งไทยเพิ่นพุ่นเบิดพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่หมากไม้หมากหยังก็ยังมีเอามาแต่พุ่นน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะมันก็อาจสิเฮ็ดให้ราคามันนี่แพงเพราะเพิ่นได้เสียภาษีพี่น้อง เพิ่นได้เสียภาษีมาจากทางนั้นเด้มันก็สิแพงแหน่จักหน่อยเนาะ แล้วก็ เพราะถ้าอยู่ไทยนี่เพิ่นปลูกอยู่บ้านเพิ่นเองเนาะเป็นหมากไม้ หรือว่าเป็นหยังเพิ่นปลูกอยู่บ้านเพิ่นเองเป็นส่งเป็นเสื้อเพิ่นหยิบเพิ่นเฮ็ดผลิตอยู่บ่อนเพิ่นเอง ตัวนี้ก็มันก็สิถูกกว่าเนาะก็สิถูกกว่าทางลาวเฮาเนาะพี่น้อง นี่ก็มียูทูบเบอร์หลายๆท่านเพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาเนี่ยเพิ่นว่า อยู่ลาวนี่มันยังก็แพงจังซั่นจังซี่ มันนั่นเป็นการที่ว่าตั๋วขายตั๋วหยังหลอกคนไทยมาเที่ยวไปเที่ยวลาวนี่หลอกลวงคนไทยโดนหลอกหลายเพิ่นว่าเนาะ นี่ก็เหตุผลหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ก็ในกรณีที่ว่าเรื่องอัน สาวลาวบ่าวไทยนี่ก็พี่น้อง เรื่องสาวลาวบ่าวไทยนี่ก็มีกรณีที่ว่ามีคลิปเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าทางใดเนาะ น่าสิเป็นทางเวียงพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดคลิปออกมาเนาะก็ เพิ่นลงบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นที่จริงเพิ่นถ่ายอยู่เพิ่นลงบ่ได้เต็มคลิปปานใด ในเพิ่นว่า อัน ไปซัง สาวลาวหลอกเบิดเงินเนาะหนุ่มไทยจนได้ย่างกลับบ้านเพิ่นว่าเบิดดอกจนเบิดโตเพิ่นว่าเนาะ ในกรณีอันที่ว่า หลอกนี่ก็ มันก็บ่แม่นว่าแต่ว่ามีแต่ สาวลาวหลอกว่าไทยหรือว่าสาวไทยหลอกว่าลาวนี่ก็ บางเทื่อมันอาจสิมีหากแต่ว่า มันน้อยแบบว่าน้อยย้อนหยังย้อนว่าแบบบ่ได้ค่อยเฮ็ดของเฮ็ดคลิปเล็กๆน้อยๆอาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย อันนี้บัดเพิ่นถ่ายคลิปถ่ายหยังลงบัดโพสต์ลงโซเชียลเนาะคุมื้อนี้ โพสต์ลงโซเชียลมันก็เห็นกันโลดมันเห็นหลายบัดให้กลายเกิดประเด็นมา การที่ว่า บางคนที่ว่าไป ถ่ายคลิปเนาะถ่ายคลิปเรื่องอัน สาวโสดเปิดใจว่าซี่ล่ะเนาะพี่น้องสาวโสดเปิดใจนี่ก็ มียูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะเพิ่น เฮ็ดออกมาแบบคล้ายๆแบบ เว้าแบบว่า เป็นการตั๋วยุหรือว่าหลอกเนาะพี่น้อง หลอกให้หนุ่มไทยนี่มาฮักมาหลงสาวลาวเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ทางอัน ยูทูบเบอร์เฮานี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดคลิปออกมานี่ก็เรื่องเพิ่นสิร่มกันฮักมักกันนี่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับมันผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นร่มกันนะพี่น้อง บ่ต้องแบบว่าอันมีคือนั่นว่าตัว ว่ายูทูบเบอร์นี่เป็นตัวยุเป็นตัวแย่จังซั่นจังซี่นี่ บางเทื่อบางทีมันอาจสิบ่แม่นคือคิดพี่น้องเนาะ มันก็ขึ้นเป็นการที่ว่าร่วมกันแล้วก็ผู้หญิงก็ บางเทื่อบางทีก็เพิ่นตอบช้าตอบหยังเพิ่นอาจสิมีสิทธิ์เลือกของเพิ่นนะเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นอาจสิมีสิทธิ์เลือกในตัวของเพิ่นเนาะ อันนี้ก็อยากให้ FC น่ะพิจารณาเบิ่งแล้วก็ นั่นบ่แม่นว่า สิห้ามคนไทยกับคนลาวนี่สิห้ามบ่ให้ฮักให้แพงกันเลยนี่ อันตัวนี้มันก็สิเป็นไปบ่ได้จักหน่อยว่าคนไทยนี่มาเที่ยวลาวเงินเสียโลน ตัวยั่วเสียเงินเสียคำจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องคนเฮาถ้าบ่อยากฮัก แพงกันนะฮู้จักกันหลายบ่อนเป็นพี่เป็นน้องกันฮู้จักกันดึงเคยกันฮักในวัฒนธรรมพี่น้องฮัก ในวัฒนธรรมในด้านศาสนาหรือว่าจะไปเที่ยวไปมาหาสู่เนาะบางคนเพิ่นมาเพิ่นก็คักจังซั่นจังซี่บางคนเพิ่นก็ นั่นแต่ว่า บางคนเฮ็ดคลิปออกมาก็บางเทื่อก็ มันก็สิแม่นจริงแน่บางเทื่อมันก็สิบ่แม่นจริงแน่ตามที่ว่าเฮาเบิ่งคลิปมาหลายๆช่องเนาะพี่น้อง หลายช่องที่ว่าเพิ่นปล่อยออกมาบางเทื่อก็ เพิ่นสิเอาคลิปที่ว่า แบบว่าเป็นคลิปที่คลิปเสียงโดนเว้าแนวนั้นแนวนี้ มาจับมาต่อกัน มาสุด เฮ็ดให้ คนน่ะคิดบัดนี้พี่น้องเฮ็ดให้คนน่ะคิดแบบว่า เป็นแบบนี้บ่เฮ็ดบ่กล้าเฮ็ดให้บ่กล้ามาหยังบ่กล้ามาลิ้นลาว บางคนไอ้น้องผู้เพิ่นมาบางคนเพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้มาหาผู้สาวบ่ได้มาจู่โจมว่ามาหาผู้สาวโลดเนาะเพิ่นก็อยากมาลิ้นมาเที่ยวมาดึงมาเคย ฮักแพงกัน ในกรณีหนึ่งเนาะพี่น้องในกรณีที่ว่า อัน ฮักสาวลาวนี่ ต้องเสียเงินบ่เพิ่นว่าเนาะ FC เพิ่นก็ เขียนกันเข้ามาถามกันเข้ามาอันนี้ก็บ่ฮู้นำว่าผู้ ว่าวน่ะ ผู้สิมาร่วมกับสาวลาวน่ะ เพิ่นอยากล้ม แบบว่าล้มมาซื่อบ่ล้มเล่นล้มหยังแบบว่า ล้มบางคนบัด ล้มกันไป คุยกันไปก็ มีแต่ ใจปลาพี่น้องเอ้ย ใจปลาแบบว่ากล้าทุ่มเทเนาะ เว้าหยังเล็กๆน้อยๆก็เอาให้ เอาให้พี่น้องบางคน แต่บางคนก็ว่าคุยกันไปแบบผู้สาวขอเงิน แบบนี้ก็บ่มัก บ่แม่นแนวของอ้ายว่าบางคน อันนี้ผู้เพิ่นคิดไล่เนาะ ผู้เพิ่นคิดไล่เพิ่นก็อาจสิว่า ถอยเนาะ บางคนว่าผู้สาวขอหยังก็ให้ ผู้สาวขอหยังก็เอาให้ แบบว่าแบบซั่นน่ะมันเฮ็ด เป็นการที่ว่าเฮานี่เอาเงินซื้อใจผู้สาว ในมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ้าว่างานการเจ้าบ่มั่นคง ถ้าว่าทุกสิ่งทุกอย่างเจ้ามันบ่มั่นคงนี่ ถ้าว่าเจ้าเอาเงินซื้อใจผู้สาวนี่ บัดเงินเจ้าเบิด บัดเงินเจ้าเบิดนี่ มันอาจสิเฮ็ดให้ ผู้สาวนั้น บ่อยากคุยกับเจ้า เฮ็ดให้เจ้านี่ว่าถืกสาวหลอกจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้อง อันนี้ในกรณีที่ว่า ผู้บ่าวลมกับผู้สาวนี่ก็ บางคนเฮาก็อยากให้ใช้เวลาลมกัน ให้ลมกันไปนานๆแหน่จักหน่อย แล้วก็มีแต่ว่าให้ถามกันคัก และอธิบายเหตุผลให้กัน ให้คักๆเนาะ ลมกับผู้สาว อธิบายเหตุผลว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ชี้แจงบอกให้กันคักว่าเหตุผลที่อ้ายลมกับน้อง หรือว่าจั่งซั้นที่อ้ายทุ่มเทไป อ้ายนี่ สิเอาน้อง เมืออยู่พุ้นโลด จั่งซั้นจั่งซี้ ก็สมมุติว่าคำว่าสิเอาเมืออยู่ไทยก็ให้บอก ให้ชี้แจงอธิบายให้ฟัง บางเทื่อนี่ บ่ได้แม่นว่าเว้าดูถูกสาวลาวเนาะ บางเทื่อนี่สาวลาวบางคนนี่ก็ แบบว่าความรู้บ่ค่อยหลายนะ ถ้าบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ ความรู้บ่ค่อยหลาย แล้วก็ อาจสิบ่เข้าใจในว่า สิมอง แบบว่าบ่เข้าใจในที่ว่า การที่ว่า เพิ่นนั่น ย้านเพิ่นตั๋ว ย้านเพิ่นเอาเมือพุ้น ย้านเพิ่นตั๋ว จั่งซั้นจั่งซี้ บางคนก็เฮายังบ่ฮู้จักเพิ่นพอ ย้านเพิ่นตั๋วไปเคาะไปขายบ่ ความคิดของคนแบบว่ามันคิดสั้นเด้พี่น้อง คิดสั้น คิดบ่กว้างหั้นนะพี่น้องเอ้ย คิดบ่กว้าง บางคนถ้าว่าผู้ใดเพิ่นคิด แบบความคิดเพิ่นกว้างนะ เพิ่นคนที่ว่าผ่านประสบการณ์มาหลายเด้ คนที่ว่าบ่ย้านหยังนะพี่น้อง คนที่ว่าบ่ย้านหยังนะ รับทุกอย่างนะ เขาบ่ได้ย้านหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาบ่ได้ย้านหยังเลย มีแต่เขาขอแต่ว่าเจ้าใจใส่เขา เขาก็ใจใส่เจ้า เพราะเท่านั้น เนาะ มีแต่ว่าการที่ว่าเฮาลมกันนี่ก็ต้องให้เบิ่งคักๆ เบิ่ง หนักแน่นก่อนฮะ จั่งกล้า ทุ่มเท จั่งกล้านะ บ่แม่นว่าคุยกันมื้อหนึ่ง มื้อสองมานี่ ซื้อรถซื้อรางให้เป็นคันเป็นหยัง บางเทื่อบางทีมันอาจสิเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าแนวใด แต่คุมื้อนี้ก็ยังมีแบบว่า ที่ว่าเพิ่นนั่นถ่ายเนาะ ที่ว่าเพิ่นถ่ายไปแล้วนี่ ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งสองคลิปเพิ่นปิด เพิ่นว่าคลิปหนึ่งสองคลิปเพิ่นปิดไป เพิ่นบ่ให้ถ่ายนี่ ก็ยังมีแบบว่าฝากเงินฝากคำให้กัน ใช้จ่ายแบบ และอันพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะพี่น้อง ก็ยังมี ถ้าว่าเฮาแบบถ่ายแบบผู้ลางคนเพิ่นถ่ายไป บางคน FC เพิ่นคิดถึง เพิ่นก็ถ่ายให้ FC เบิ่งเนาะ FC คิดถึง คิดฮอดคิดถึง บางเทื่อเอาเงินมาให้ 400-500 เนาะ เป็นเงินลาวเฮาก็ 2-3 แสนกีบ ถ่ายให้เบิ่งแหน่ คิดฮอดคิดถึง อยากเบิ่งน่ะ เพิ่นก็ถ่ายให้กันเบิ่งเนาะ เพราะว่าจุดประสงค์ของคนให้เงินให้คำกันนี่ ผู้เพิ่นให้บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้คิดหยังเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้คิดหยัง บางเทื่อเพิ่นก็คิดเนาะ บางเทื่อเพิ่นก็คิด คิดแบบว่าผู้สาวนี่ฮักเฮาแหละนี่ คุยกับเฮาแหละนี่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็นั่นแหละพี่น้อง ก็ว่าสิอยากให้อันเว้ากันให้ถ้วนถี่หรือว่าแนวใด เพราะว่าในกรณีแบบคนฮักมักกันนี่ ขนาดผัวเมียกันนะ ได้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง บางเทื่อบางทีก็ยังได้ปะได้ฮ้างกัน มันบ่เกี่ยวกับแบบว่าเงินคำ บางเทื่อบางทีก็คนมีเงินอยู่ก็ยังปะกันก็มีพี่น้อง ว่ามันไปกันบ่ได้เด้ มันบ่เข้าใจกัน เว้าหยังก็มีความขัดสนกันตลอด มันก็ไปกันบ่ได้เนาะ อันนี้ก็ในเว้าออกมาในสองมุมเลยพี่น้อง เพราะว่ามันนั่นมีคลิปออกมาหลายในช่วงนี้ เพราะว่าบ่ว่าจะเป็นสายบุญหรือว่าสายผู้สาวเป็นหยังเนี่ยพี่น้อง มันก็หลายหลายอันในยูทูบเพิ่นเฮ็ดออกมาใส่กันนี่เนาะพี่น้อง บ่าวเวียงเองก็ออกมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้อง FC ฮู้เองเบิ่งแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะ พบพ้อกันในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย หรือว่าสิไปอันเบิ่งฟังเบิ่งเนาะ สิอันนั้น ถ้าว่ายังฮักยังแพงกัน หรือว่าคนไทยยังฮัก FC ฮักพี่น้อง ฮักหมู่เพื่อน หรือว่าแนวใดเป็นพี่เป็นน้องกัน บ้านพี่เมืองน้อง ก็บ่อยากให้มีการว่าให้กันนะพี่น้อง มันจั่งสิได้ฮักแพงกันไว้เนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง